เท่ๆแปลกๆแบบนี้นะครับ มุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็นก็ติดตามเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยครับ มาติดตามได้เลย คาเซมิโร่มานะครับคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ มาไหมมาไหมมาไหมคาเซมิโร่จะเดินเท่ๆมาเสมอนะอย่างนี้ ข้างหลังนี่ใครอ่ะโอ้บรูโน่นะครับบรูโน่
งั้นผมต้องเอาอะไรเหมือนเขาไม่เซลฟี่เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ด้วยหน่อยไหมเดี๋ยวผมเอา
ได้เลยได้เลยได้เลย
reference ก่อนดีกว่าผมเอาเสื้อ
ได้เลยได้เลย
คาเฟ่มา
แจกลายเซ็นนะครับคาเซมิโร่แจกลายเซ็นนะ มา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 เรามาติดตามกันนะครับว่า จะเป็นไงบ้างนะ
พี่ขอยืมปากกาได้ไหมครับ
นี่ เรามาดูคาเซมิโร่แบบใกล้ชิดใกล้ชิดนะใกล้ชิดใกล้ชิดกันนะ
เขาเซลฟี่ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหมจังหวะเซลฟี่เดียว
เดี๋ยวมันจะกลับกล้องไม่ทันนะดิ เตรียมเสื้อเลยดิ ไอเตรียมไอเนี่ย ได้มาถ่ายให้ก็ได้มา
เดี๋ยวถ่ายผมก่อน เดี๋ยวเอาเซลฟี่ก่อน
คาเซมิโร่นะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคาเซมิโร่นะครับ คาเซมิโร่คาเซมิโร่คาเซมิโร่
Casemiro. Casemiro, please. Casemiro. Please.
ทีละอย่างทีละอย่าง
Selfie, please. Casemiro.
ได้นิดนึงได้นิดนึงนี่นะครับคาเซมิโร่อยู่นี่นะครับ
Casemiro. Casemiro. Please.
นี่นะครับคาเซมิโร่ นี่ได้นิดนึง เขาเข้าเฟรมนิดนึง กานาโชมาเว้ย
เดี๋ยว
เข้าเฟรมนิดนึง
มาเดี๋ยวผมถ่ายเซลฟี่กันแล้วโชว์
เฮ้ยกานาโชนี่ต้อง ตีเตรียมเสื้อมาแต่ขอให้ได้ อ่ะทุกคนนะครับใครที่ชอบไลฟ์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะ แล้วก็
พี่ต้องถือปากกา
กดติดตามเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปด้วยบรูโน่นะครับบรูโน่มานะครับบรูโน่ กานาโชมาเร็วไว้วันนี้ ใครอยู่ในไลฟ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะมีคนอยากเจอกานาโช17เยอะมากนะครับ หวังว่าเขาจะเดินมาทางนี้นะ มา ฝากกดติดตามเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไว้เลยนะครับเตรียมจะมารอนักเตะแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับทั้งที่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็บรรยากาศในสนามนะครับรวมถึงบรรยากาศที่สนามซ้อมแคริงตันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามได้เลยนะ นี่นะนี่คือสิ่งที่เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ จัดให้ทุกคนนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเป็นความฝัน ให้ทุกคนนะครับนี่นะ แฮร์รี่อาร์มาสนะครับ
Harry! Harry! Harry, please! Harry, please!
นี่ เราดูนะครับมีกานาโชอยู่ข้างหลังมีบรูโน่นะครับบรูโน่กานาโชเดี๋ยวกานาโชมานะครับ เปียมก็จะ อาจจะต้องขอลายเซ็นของกานาโชหน่อยนะทุกคน นี่นะครับบรูโน่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าให้ AI นะครับ พาทุกคนมาเจอพี่เอ็มแค่ไลฟ์นี้นะครับกดติดตามเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแบบนี้ได้เลยนะ มุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็นนะครับพี่เอ็มอยู่ที่นี่ทั้งฤดูกาลนะ ที่นี่ทั้งฤดูกาลคอย ให้ทุกคนให้แรงบันดาลใจทุกคนนะครับบรูโน่
Bruno selfie, please. Please.
นี่นะครับบรูโน่เนาะ
Bruno,
บรูโน่
Bruno,
บรูโน่
Bruno,
Thailand support you Bruno Thailand support you
Bruno.
We support you Bruno We support you นี่นะครับนี่ครับบรูโน่นะ <laughs> เอากานาโชนะ กานาโช กานาโช เดี๋ยวของกานาโชเปียมีเสื้อกานาโชนะเดี๋ยวอาจทุกคนอาจจะต้องหลบไปนิดนึงนะต้องหลบไปนิดนึงเพราะว่าเปียมจะให้กานาโชเซ็น